ดีชาว TikTok ทุกท่านนะคะ วันนี้วันเดอร์ดาสตอรี่อยู่ที่ไหน วัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองนะคะ อยู่กับชาวกัลยาณมิตรทุกคนอ่ะโบกมือหน่อยนี่ตอนนี้นะคะเรามาให้อาหารปลาในขบวนการบุญสุดท้ายแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยไปทำกิจกรรมบุญอะไรกันบ้างดาเอาประมวลภาพมาฝากไปดูกันเลยชี้หน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับอะไรคะ อะไรคะ แป๊บเดียวเต็มไม้เต็มมือ
สวัสดีค่ะ
ไปช้อปปิ้งเหรอ
ที่จะชี้ไปที่โยมบอกว่าเนี่ย หาได้จากโยมนี่แหละ ถ้าโยมช่วยอาตมา
ไป
มีผู้หญิงเชิญด้านนอกนะจับติดต่อกันก็ได้นะญาติโยมนะ
เอ สาธุ
โยมใส่ภัตตาหารเพล ที่ศาลาแห่งนี้ หรือญาติโยมใส่ ตัวภาวะสัพเพ ชาญาติโยมโปรดทราบนะว่าการเทศน์มหาชาตินั้นยังไม่จบ ยังไม่จบนะญาติโยมนะ
เอ ค่ะ ไปค่ะฟ้าบ ถึงปะ ไปสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ยิ้มสวยจ้า ตักแสง แล้วก็ยิ้มแสงสว่างแล้วพี่ป้ายก็มาทันพอดี อย่าดัน โอเค
ยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะสห
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ปัจจโยอวิกตปัจจโย กุศลธรรมาอกุศล ยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิสม ปริปุเรนติสาคารัง เอวังเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังวติตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจะบำเพ็ญให้เป็นไปนี้จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะพระวะปัจจัยดลบันดาลให้ทุกท่านเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระบวรพุทธ
โอเคเอาตั้งคะแนน เอาบุญมาฝากนะคะ สนใจมาร่วมกิจกรรมดูนะโปรไฟล์ TikTok นะ ทำไมเยอะจังเราอะลีลาเราเยอะ อ๋อ เอา bye bye หนึ่งสองสามอนุโมทนาบุญนะคะ
เถาวัลย์พันขา พรุ่งนี้ผมฟัง มันยืนอยู่นานมากแต่จิตมันดับมันไม่มี